ถอนนะครับโดนแล้วครับนะ กินไส้เดือนนะครับ โอ้โหโดนแล้วนะครับนะ โอ้ยตัวสวยเลยนะครับ นี่ตัวสวยเลย ตอนนี้นะครับนะ ก็มาถึงหมายแล้วนะครับ สภาพหมายก็เป็น หมายธรรมชาตินะครับ มีหลากหลายปลานะครับแต่ว่าเห็นชาวบ้านบอกว่าก็มีปลานิลเยอะนะครับ คละไซส์กันไปนะครับ ก็จะมีตัวเล็กตัวใหญ่ อยู่ที่ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยว มารับชมกันนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตตั้งของก่อนแล้วกันนะครับนะ ครับนะตอนนี้นะครับก็ตั้งของเสร็จแล้วนะครับ ก็สภาพหมายนะครับก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับ มีหลากหลายปลานะครับก็ เมื่อกี้นะครับก็มี ชาวบ้านนะครับที่ เลี้ยงสัตว์แถวนี้เลี้ยงควายเลี้ยงวัวอะไรประมาณนี้ครับเขาก็ มาพูดนะครับว่ามีส่วนมากจะมีปลานิลเยอะนะครับ แล้วก็ข้างๆก็จะมีข่ายมีพวกสวะมีพวกผักบุ้งอะไรอย่างเงี้ยครับเยอะครับ แล้วก็ เราก็เลยเลือกตกเลยมาหน่อยนึงนะครับ ก็สภาพใหม่ก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศก็ดีนะครับไม่ร้อนมากนะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับก็จะแฉะบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ส่วนคันที่ใช้นะครับเป็นระยะ 4.5 นะครับ Handling X9 นะครับ ก็ใช้ตกในระยะ 4.5 นะครับ 2 ตะขอนะครับไม่ตายนะครับ2 ตะขอ วันนี้ลมค่อนข้างที่จะ สงบนะครับ ก็เดี๋ยวลองตก balance ส่วนเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็จะเป็น ไฮเกรดนะครับ 9951 นะครับ เป็นไฮเกรดที่เป็นเม็ดนะครับเล่นเป็นเม็ดเลยนะครับมาผสมน้ำละลายน้ำเองนะครับ ก็ ใช้นะครับ ใช้ตกคู่กับไส้เดือนนะครับ ก็จะเป็นไส้เดือน1เม็ดนะครับ แล้วก็ ไฮเกรด1เม็ดนะครับ ตรงนี้ก็มาครั้งแรกด้วยนะครับก็มาครั้งแรกด้วยนะไม่รู้ว่า ผลตอบรับนะครับจะเป็นยังไงนะครับก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นหมายธรรมชาตินะครับ ผมก็เป็น คนรักหมายธรรมชาติคนหนึ่งเลยนะครับ ชอบตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับน้าบอลนะครับหลิวริมคลองอีกแล้วนะครับเป็น EP ที่2นะครับสำหรับ ที่บอลได้มาตก ก็เดี๋ยว วันนี้นะครับ สภาพหมายก็โอเคนะครับ จะมีข่าย อยู่ริมๆนะครับ ช่วงริมๆตรงยาวไปก็เดี๋ยวเรา ตกในระยะ 4.5 นะครับ วันนี้ก็เป็น 2 ตะขอนะครับ ไม้ตาย 2 ตะขอก็ลองดูก่อนนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างที่จะสงบนิดนึง เดี๋ยวถ้า ไม่ดียังไงก็เดี๋ยวจะเซตทุ่นตกใหม่นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับน้าบอลหลิวริมคลองนะครับ ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ที่ น้าบอลทำมานะครับ ก็ฝากนักตกปลาทุกท่านนะครับ ที่หลงรักในการตกชิงหลิวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ จะเป็นยังไงนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวลองตกไม้ตายไปก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูเลยนะครับนะ ต้องขออภัยนานาด้วยนะครับ ผมเพิ่งหัดทำคลิปนะครับ ก็ ต้องขออภัยนานาด้วย เพราะว่าตอนนี้ขาตั้งกล้องก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้ซื้อมานะครับ มีอาการนะครับ ทุ่นมีอาการแล้ว ไม่โดนนะครับนานะ โดนเนี่ยนะครับ กินไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนค่อนข้างได้ผลนะครับ ไส้เดือนค่อนข้างที่จะได้ผลดีเลย ทุ่นมีอาการนะครับ ตอกนะครับ ตอก ตรงนี้น้ำค่อนข้างจะลึกมากนะครับนะ ไม่โดนนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะลึกมากนะครับ ก็น้ำก็ โหประมาณ อ้าวนะ เบ็ดเปล่านะครับ ผมงงเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวครับ เบ็ดเปล่านะครับก็งงเหมือนกันมากินยังไง <laughs> ปลาอะไรครับเดี๋ยวผมดูนะ ปลาอะไรนะครับกินเบ็ดเปล่านะผมหย่อนลงไปตะกี้นี้ <laughs> ปลาอะไรครับปลาตะเพียนเหรอปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน กินเบ็ดเปล่านะครับ ไม่ได้ใส่ไส้เดือนนะ ใส่ให้เกตไปนะครับละลายไปแล้ววัดไปเมื่อกี้นี้หลุดไปแล้ว กินเบ็ดเปล่าเฉยเลยนะครับ <laughs> เนี่ยแหละครับสีสันของนักตกปลานะครับนะ ถอน โอ้ยหลุดนะครับโอ้โหนะ โอ้ปากฉีกครับ ปากฉีกครับนะ ปากฉีกนะครับไม่ใช่หลุดปากฉีก โอ้ผมวัดโหดไปหรือไงนะครับ ปากฉีกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ นี่นะครับนะ ระหว่างตกปลานะครับเราก็จะมี ครบนะครับ <laughs> อาหารนะครับ แล้วก็จะมีน้ำนะครับ คือเวลาออกไปไหนมาไหนก็ต้องพร้อมนะครับนะเพราะว่า บางทีเรา ออกมาไกลจากร้านค้าอย่างเงี้ยครับก็จะ หิวบ้างอะไรบ้างนะครับก็แนะนำนะนะครับว่าให้พกเสบียงไปด้วยนะครับ <laughs> อาหารเสบียงต้องพร้อมนะครับเผื่อหิวขึ้นมานะครับก็ จะได้กินกันนะครับ โดนนะครับนะ ตัวสวยครับ ตัวสวยนะครับนะ กินไส้เดือนนะครับผมใช้ไส้เดือนเม็ดหนึ่งแล้วก็ ใช้เป็นไฮเกรดเม็ดหนึ่งนะครับ ตอกลงไปนะครับ ถอนโอ้โหถอนสวยๆเลยครับนะ วัดไม่โดนนะครับ โอ้โหโดนแล้วนะครับนะ โอ้ยตัวสวยเลยนะครับ นี่ตัวสวยเลยนะครับนะ ตัวสวยเลยนะครับเดี๋ยวตักดีกว่า โอ้โห ตัวสวยเลยนะครับ ลงไปมีอาการนะครับ ปลาค่อนข้างเข้าไวนะครับปลาค่อนข้างเข้าไว ไม่ได้อ่อยด้วยนะครับนะ และน้ำลึกด้วยนะครับผมคิดว่าปลาน่าจะอยู่เยอะเพราะว่าน้ำค่อนข้างเย็นข้างล่าง กดลงไปนะครับเมื่อกี้ จับคันไม่ทัน ไหลนะไปวัดไม่โดนนะครับนะ ไหลหายเลยนะครับ ทีนี้มาแก้เกมกันนะครับลองเป็นไส้เดือนเม็ดหนึ่งแล้วก็ ไฮเกรดเม็ดหนึ่งนะครับ เผื่อ จะวัดโดนนะครับ เป็นไส้เดือนเม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ไฮเกรดเม็ดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ โอ้โหวัดไม่โดน กินไส้เดือนแน่เลยครับทุ่นอาการแปลกๆนะครับ มีอาการนะลงไปมีอาการทุกไม้นะครับ วัดโดนแล้วนะครับนะปลานิลนะครับ ปลานิลนะกินไส้เดือนนะครับ ตัวเล็กอยู่นะครับ ก็กินไส้เดือนเต็มปากเลยนะครับ มีอาการนะทุน ถอนไม่อยู่นะครับโอ้ถอนสุดดอกเลยนะวัดไม่อยู่ ไหลนะ ดูแล้วครับนะ โอ้สองเลยนะครับ โอ้สองตัวเลยนะครับนะ โอ้ตัวสวยเลยนะครับ ปลาทูนะครับ ไซส์สวยเลยนะครับนะ ปลานิลนะครับเป็นปลานิลสองตัวคู่เลยนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับนะ โดนครับนะ โอ้โห ตัวสวยนะครับ ไซส์ทอดนะครับปลาเค็มได้อะไรได้ มีอาการมีอาการ โดนเนี่ยครับนะอันนี้ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กๆเป็นปลานิลนะครับช่วงนี้จะโดนแต่ปลานิล ยังไม่เห็นปลาอะไรนะครับ มีปลาตะเพียนน้อยที่มา หลอกกินเบ็ดเปล่าตัวหนึ่งแล้วก็มี ปลานิลส่วนมากเป็นปลานิลนะครับ ก็บรรยากาศรอบๆนะครับก็ ผักบุ้งนะครับนะ ก็มีข่าย ฝั่งนี้ก็มีต้นไม้ใต้น้ำนะครับก็ ร่มรื่นดีนะครับ ครับนะวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็ตก ในระยะ 4.5 นะครับตะขอก็2ตะขอไม่ตายนะครับไม่ตาย2ตะขอ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ พอได้ตัวนะครับนะ เสียงค่อนข้างดังนะครับเพราะว่ามีรถทำถนนอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยนาๆด้วยนะครับถ้าเกิดเสียงดังอะไรเงี้ยครับ ก็ เสียงดังมากจริงๆนะครับก็ มีรถมาทำถนนพอดีนะครับ วันนี้ก็พอได้ตัวครับนะเดี๋ยวก็มาดูผลงานกันเลยครับวันนี้ ก็ได้ไม่กี่ตัวนะครับนะ ก็มีไซส์สวยมานะครับ 2-3 ตัวครับ ก็ใช้เวลาตกไม่ได้นานนะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีธุระต่อนะครับก็มาทำคลิปนะครับ ก็ฝากผลงานไปด้วยนะครับนาก็ได้ 5-6 แต้มนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้อง ไว้เพียงเท่านี้นะครับและเดี๋ยว มาดูรอบหน้านะครับ EP ที่3นะครับว่าเราจะไปตกที่ไหนไปลงหมายไหนนะครับก็รอติดตามนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้าบอลหลิวริมคลองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับบ๊ายบายครับ
Tell me what you do you need คุยกับฉันแล้วเธอเดินหนีแบบนี้ อย่าให้ฉันต้องรอคืนนี้
ใช้ได้นะครับนะ ใช้สวยมานะครับ 2-3 ตัวครับ ก็ใช้เวลาตกไม่ได้นานนะครับนะ